พูดขึ้นเลย
ว่าตอนนี้เหมือนกับว่านางเอกมันหนีไปก่อนแล้ว แล้วต้องไปเจออะไรต้องไปเจอสู้กับนั่นน่ะ
อ๋อ ผมต้องไปสู้ช่วงท้ายใช่ไหม
ใช่ต้องไปสู้กับอะไรอ่ะที่ไปที่เกาะนั้นน่ะ
แจ็คสเปโร่
อะไรพวกนี้เชิญชวนให้คนดูนิดนึงตุ้ยส่งนิดนึงส่งนิดนึงโอเค 3 2
ครับผมเห็นหน้าผมนะครับก็คงจะไม่พูดถึงละครเรื่องอื่นแน่ๆนะฮะตอนนี้กับละครชื่นชีวานาวีครับก็อยากให้ติดตามนะฮะก็อยู่ในช่วงท้ายๆเรื่องแล้วนะฮะกำลังเข้มข้น รับประกันความมันครับเพราะว่าช่วงท้ายนี่ก็ค่อนข้างจะมีครบทุกรสไม่ว่าจะเป็น ระเบิดภูเขาเผากระท่อมนะฮะยิงกันหูดับตับไหม้บู๊เดือดหน่อยนะฮะและโดยเฉพาะความรักกุ๊กกิ๊กที่จะเกิดขึ้นระหว่างคุณวีกับ พี่การนาวินฮะยังไงก็ฝากนะครับชื่นชีวานาวีครับผมครับ
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณมากยินดีพี่ขอบคุณมากมากเหมือนกันพี่ขอบคุณมากได้ครับ
ขอบคุณมากนะ
พูดว่า ก็แค่มาร่วมกันทำบุญกับเหล่าบรรดาแฟนคลับนะฮะก็
ตรงไหนดี
นี่ช่องอะไร
ตรงไหนดี ตรงนี้เหรอ มา 4 3ไป
สวัสดีครับผมตุ้ย AF3 ครับผมวันนี้นะฮะได้มีโอกาสดีครับได้มาร่วมกันกับเหล่าบรรดาแฟนคลับของผมนะฮะต่อตุ้ยนะครับผมก็เจอกันที่นี่แล้วก็มาร่วมกันทำบุญที่บ้าน
โทษนะ
เด็กธัญพรนะครับผมก็อย่างที่เห็นด้านหลังครับเต็มไปหมดเลยฮะข้าวของนะครับข้าวสารอาหารแห้งนะรวมไปถึงจำนวนเงินที่มาช่วยกันทำบุญนะฮะแล้วก็อิ่มบุญกันทั่วหน้าครับวันนี้ฮะอย่างที่บอกวันนี้บรรยากาศจะเป็นยังไงฮะ เดี๋ยวอู้ละล้าจะพาไปดูฮะ เป็นพิธีกรได้ไหมเนี่ย
ถามว่าอะไร จะได้เปลี่ยน location ไม่จะถามเกี่ยวกับอะไร
มีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง
เอาข้างหลังเป็นเยอะๆเลยดีกว่า ได้หมดอะเดินก็ได้ไม่ได้เดินไหม ดีกว่าใจเย็นดีกว่า4 3ไป
ครับผมอย่างที่บอกนะฮะว่าวันนี้ธรรมดาเวลาผมไปร่วมทำบุญที่ไหนนะฮะส่วนใหญ่จะต้องไปแสดงไปร้องเพลงให้เขาฟังแต่วันนี้ อะไรที่แปลกใหม่มากมายนะฮะกับบรรดาน้องๆบ้านธัญพรนะฮะวันนี้เขามาแสดงให้ผมรู้ครับไม่ว่าจะเป็นรำขอพรนะฮะเขาเรียกอะไรรำเปิดนะฮะหรือว่าอะไรนะที่หมุนๆเขาเรียกอะไร ฮูลาฮุปจะบ้าหรือเปล่านะฮะเด็กตัวนิดเดียวมาฮูลาฮุปโชว์นะฮะแล้วก็รำสี่ภาคนะฮะซึ่งวันนี้ก็ตื่นตาตื่นใจกันนะฮะแล้วก็เมื่อสักแป๊บหนึ่งก็จะได้มีการร่วมรับประทานอาหารกันนะฮะข้าวของก็เยอะแยะเต็มไปหมดแฟนคลับก็เยอะแยะเต็มไปหมดโอ้ยบุญเต็มไปหมดความรักเต็มไปหมดนะวันนี้มีความสุขมากมายครับ
รู้สึกยังไงที่น้องๆแบบเรามาให้น้องๆก็ให้เราด้วย
ครับก็โดยธรรมชาติทุกๆปีก็จะได้ร่วมทำบุญกันปีละครั้งอยู่แล้วนะฮะเราบรรดาแฟนคลับนะฮะยังไงก็ อยากให้เป็นเขาเรียกอะไรเป็นกิจกรรมหนึ่งที่มาร่วมกันทำมานัดกันทำมาเจอแล้วก็ร่วมกันทำแบบนี้ดีกว่าจะไปทำอะไรไม่ดีไม่ดีครับ
พี่ตุ้ยคะทำไมถึงเลือกมาทำที่นี่มาทำกับน้องๆผู้หญิง
เพราะอะไรทำไมถึงทำที่นี่ก็ด้วยเหตุที่ว่าทำมาหลายที่แล้วนะฮะก็พยายามหาที่ที่เรายังไม่ได้ทำนะฮะก็ จะมาช่วยเหลือได้ไม่มากก็น้อยก็ยังดีนะฮะก็ เป็นโอกาสที่ดีที่เราจะได้ร่วมเจอกันด้วยกับบรรดาแฟนคลับแล้วก็เป็นโอกาสที่ดีที่ได้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันบนโลกนี้
ใช่เห็นน้องๆยิ้มสดใสในแบบเวลาเราแจกของอย่างนี้รู้สึกไงบ้าง
ครับก็กลัวว่าน้องเขาปากจะฉีกรูหูเหมือนกันเพราะเขายิ้มแบบดีใจกันมากเราก็ดีใจไปด้วยนะฮะซึ่งก็ สมกับ การได้เริ่มคิดเริ่มทำแล้วก็รวมตัวกันกับเหล่าบรรดาแฟนคลับก็ดีใจครับที่มีวันนี้ฮะก็อยากให้เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ
อยากให้พี่ตุ้ยพูดเชิญชวนคุณผู้ชมแบบมาร่วมทำสิ่งดีๆอะไรแบบนี้บ้าง
ครับผมอย่างที่บอกครับสิ่งดีๆมีเยอะแยะมากมายให้ร่วมทำกันนะครับสิ่งไม่ดีไม่ดีก็เยอะแยะมากมายเหมือนกันนะฮะก็อยากให้นั่งตรองดูแล้วกันว่าอะไรที่ควรทำและไม่ควรทำนะฮะยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับกับ lata จบดีนะ
เดี๋ยวเรามีอะไรอีกเรามีกินข้าวใช่ไหม นี่รอเวลาอยู่นี่
มีติมที่พี่ไม้กิน
แล้วเราไปกินติมก่อน
นี่เหรอ